สวัสดีนะครับพี่น้องลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่นะครับโรงเรียนบ้านหนองสะแกทุกทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับก็คุณครูอนุวัฒน์นะครับ หัวหน้างานลูกเสือ ก็จะมา บรรยายนะครับในโครงการอบรมลูกเสือต้านยาเสพติดซึ่งคลิปวิดีโอนี้ เป็นคลิปวิดีโอ ที่ สี่ ของการ อบรม ลูกเสือต้านยาเสพติด ในวันนี้ ครูก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับ การให้ความรู้ นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลกระทบจากยาเสพติด หรือการป้องกันตัวเองให้หลุดพ้นจากปัญหายาเสพติดนะครับจะมีคลิปวิดีโอให้ดูอยู่หลายๆคลิปซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่ ท่านวิทยากรระดับประเทศนะครับได้บรรยายซึ่งคุณครูก็ได้ไป โหลดมาเพื่อให้นักเรียนได้รู้นะครับเพราะว่าเป็นเป็นคลิปวิดีโอที่มีประโยชน์นะครับในยุคปัจจุบันนี้ ซึ่งในวันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมทักษะชีวิตกับยาเสพติดนะซึ่ง เป็น วิธีการนะครับที่ทำให้เรา รู้ถึงภัยปัญหาของยาเสพติดและโทษของยาเสพติด นะครับไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นในชุมชนสังคมหรือในประเทศของเรา เดี๋ยวเรามาดูคลิป แรกนะครับ
สถานการณ์ภัยจากยาเสพติดตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแม้รัฐบาลจะได้ดำเนินการทุกด้านอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ดังเห็นได้จากสถิติการจับกุมและปริมาณยาเสพติดของกลางที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นมาโดยตลอด แต่ทว่าท่ามกลางสภาพสังคมที่มีปัญหาหลายด้านรุมเร้าทั้งปัญหาความยากจนปากท้องปัญหาการศึกษาที่ขาดคุณภาพ ปัญหาค่านิยมผิดๆในสังคมที่นิยมความสนุกสนานสะดวกสบายการสะสมวัตถุเงินทองมากกว่าความดี สิ่งเหล่านี้เปิดโอกาสให้นักค้ายาเสพติดใช้เล่ห์อุบายต่างๆนำยาเสพติดมามอมเมาเด็กและเยาวชนเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง ส่งผลให้การกระจายตัวของยาเสพติดครอบคลุมไปทั่วทุกบริเวณแม้กระทั่งชุมชนใจกลางเมือง
ผมเห็นข่าวการจับกุมยาเสพติดนะครับ แต่ละครั้งเนี่ยจำนวนมหาศาล ผมยังนึกไม่ออกนะครับว่าถ้ายาเสพติดจำนวนนี้เนี่ย หลุดรอดออกไปได้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทย และเยาวชนไทยเนี่ยมากมายขนาดไหน
มีหลายชีวิตที่พลั้งพลาดและตกเป็นทาสของยาเสพติด จากสถิติที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเป็นที่น่าตกใจว่านักเสพหน้าใหม่ที่อยู่ในช่วงอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมากกว่ากลุ่มอื่น สิ่งที่ตามมาจากตัวเลขเหล่านี้คือผลกระทบที่เราไม่อาจจะปฏิเสธได้ ภัยร้ายที่เกิดขึ้นจากยาเสพติด ภายหลังผู้เสพดื่มด่ำกับความสุขฉาบฉวย คือวินาทีสุดท้ายที่แสงสว่างในชีวิตจะหลงเหลือ ภูมิต้านทานในร่างกายอ่อนลง สุขภาพทรุดโทรม กลายเป็นคนเฉยชา ไร้สมรรถภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจ หลายรายต้องจบชีวิตเพียงเท่านี้ เพราะยาเสพติด
ผมเชื่อว่าเด็กวัยรุ่นวันนี้นะครับที่สัมผัสดูเนี่ย การที่เขาไปใช้สารเสพติดเนี่ยอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องความสุขที่ได้จากสารเสพติดความแข็งแรงที่เขาเชื่อว่าเสพยาแล้วทำให้เขามีร่างกายที่แข็งแรงกว่าเพื่อน แต่ผลของมันนะครับเกิดผลเสียมากมายต่อสุขภาพร่างกายเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตาบุคลิกภาพที่ทรุดโทรมในวัยรุ่นในชุมชนเนี่ยบางคนเกิดอาการประสาทเสียไปเลยเงี้ยนะครับ
ใช่ว่าผลกระทบจะเกิดขึ้นกับตัวผู้เสพเท่านั้น โทษและพิษภัยของยาเสพติดยังมีผลต่อครอบครัว ความรับผิดชอบที่ขาดหายไป กลายเป็นภาระต่อบุคคลในครอบครัวจากฤทธิ์ของยาเสพติด ยังทำให้เกิดพฤติกรรมที่ก้าวร้าว การข่มขู่ข่มเหง จนนำไปสู่ความรุนแรงในครอบครัวได้ในที่สุด
ครอบครัวที่ใช้สารเสพติดนะครับลูกใช้สารเสพติดแค่คนเดียวนะครับทำให้พ่อแม่เป็นหนี้สินหลายแสนบาท ถ้าพ่อแม่มีเงินขอพ่อแม่พ่อแม่ให้เงินใช้เงินเปลือง ไปอีกขั้นหนึ่งก็คือลักขโมยของขายสุดท้ายก็ไปประกอบอาชญากรรมเรามีตัวอย่างในชุมชนนะครับพ่อแม่ติดยาแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาก็คือเงินทั้งหมดเนี่ยมันหมดไปกับยาเสพติดการที่จะเขาจะส่งเสียให้ลูกเรียนหนังสือได้ก็หมดไปความสามารถในการที่จะเลี้ยงดูลูกให้ได้ดีก็ไม่มีก็หมดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยผลเสียหายนะครับไม่ได้เกิดจากตัวเขาอย่างเดียวนะครับจะไปเกิดขึ้นกับลูกเขา
เม็ดเงินจำนวนไม่น้อยต้องถูกใช้ไปอย่างไร้ค่ากับยาเสพติด หากเปรียบเทียบค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อย บาท กับจำนวนที่ผู้ติดยาเสพติดต้องนำไปใช้ในการเสพยาที่มีราคาค่อนข้างสูง คงเป็นจำนวนเงินที่ไม่เพียงพอ
ผมติดยาบ้านะฮะ ถ้าเสพถามว่าเสพวันละกี่เม็ดก็ประมาณสักสี่เม็ดได้ครับต่อวัน
วันหนึ่งก็ยี่สิบสามสิบเม็ดครับผม
หาเม็ดเท่าไหร่ก็ประมาณสักสองร้อยบาทนะครับ สามสี่เม็ดนี่ก็ตกเป็นเงิน แปดร้อยได้ฮะ
รายได้ก็ไม่ค่อยมีครับผมต้องหาเสพให้ได้ครับถ้าวันไหนเสพไม่ได้ก็ ทำงานไม่ได้ครับ ต้องหาเสพต้องหาเงินเสพทุกวันครับผม
ถามว่าค่าแรงพอไหมมันก็ไม่พอเพราะว่าทำได้วันละสามร้อยเองถ้าเกิดว่า อยากจะเสพอีกก็ ต้องขโมยของพ่อแม่ครับ ที่จะไปขาย
ปัญหาการขาดแคลนเงินจำนวนมากนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมต่างๆตามมา การปล้น ฆ่า ชิงทรัพย์ วิ่งราว อาชญากรรมมากมาย ภาพคนร้ายคลุ้มคลั่ง เอามีดจี้ตัวประกัน คือความจริงที่เกิดขึ้นให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง ปัญหาของสังคมหรือชุมชนเหล่านี้ ส่วนหนึ่งก็เป็นผลกระตุ้นมาจากยาเสพติดทั้งสิ้น ยิ่งไปกว่านั้น ประเทศชาติ ต้องสูญเสียทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าจำนวนมาก จากการตกเป็นทาสของยาเสพติด อีกทั้งภาครัฐยังต้องสูญเสียงบประมาณในการบำบัดและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด เป็นจำนวนเงินเฉลี่ย สี่พันห้าร้อย บาทต่อคน เช่น ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีผู้เข้ารับการบำบัดมากถึง สี่แสนหกหมื่น คน จึงทำให้รัฐต้องสูญเสียงบประมาณในส่วนนี้กว่า สองพัน ล้านบาท ยังไม่รวมในส่วนของการป้องกันและปราบปรามที่ขาดไม่ได้ ซึ่งเงินจำนวนนี้สามารถนำไปพัฒนาประเทศได้มากขึ้น แต่กลับต้องมาสูญเสียไปอย่างน่าเสียดาย ผลกระทบต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อยาเสพติดได้คืบคลานเข้ามาบ่อนทำลายชาติ
ปัจจุบันยาเสพติดรู้สึกมันเป็นภัยใกล้ตัวมากเลย มันเป็นสิ่งที่เข้ามาในหลากหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นเยาวชนทั้งวัยเรียนและวัยก่อนวัยเรียนเนี่ยเขาออกไปอยู่ในสังคมในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยไม่รู้เขาจะเจออะไรบ้าง แล้วการชักชวนของเพื่อน การชักชวนของกลุ่มต่างๆทุกคนที่เข้ามาเข้าถึงเขาก็ไม่รู้เขาจะมีภูมิคุ้มกันที่จะป้องกันภัยจากยาเสพติดได้หรือเปล่า
การแพร่ระบาดของยาเสพติดเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบร้ายแรงในทุกด้าน มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในทุกสถานที่และกับทุกๆคน แม้แต่ผู้ที่ไม่ได้เสพก็มีโอกาสตกเป็นเหยื่อจากผลกระทบที่เกิดขึ้นจากยาเสพติดได้
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ยาเสพติดมันใกล้ตัวมากเลยค่ะ ไม่ว่าแบบเพื่อนเราเพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ข่าวมาแบบติดยาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบทั้งๆที่เราแบบไม่ได้เข้าใกล้มันแต่รู้สึกว่ามันใกล้ตัวมากเลยอะ
แม้เจ้าหน้าที่จะปฏิบัติงานอย่างเข้มงวดและประกาศสงครามต่อต้านยาเสพติดเพื่อหยุดการแพร่ระบาด แต่ก็คงเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ความจริงแล้วมันคือหน้าที่ของทุกคนที่ต้องช่วยกันสอดส่องดูแล เพื่อไม่ให้ลูกหลานของเรากลายเป็นเหยื่อ เพลี่ยงพล้ำตกเป็นทาสของยาเสพติด เราไม่อาจปฏิเสธได้ว่าคุณภาพชีวิตที่ดี ความเป็นอยู่ที่ดี การพัฒนาประเทศอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา แต่สิ่งเหล่านี้อาจไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าหากจะมีการแพร่ระบาดของยาเสพติดเกิดขึ้นในประเทศไทย อย่าปล่อยให้ยาเสพติดทำลายตนเอง คนรอบข้าง และชาติ
ครับก็จบลงไปนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอแรกนะครับซึ่ง เป็นคลิปวิดีโอที่จะทำโดย สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับซึ่งเป็นการเผยแพร่ในเรื่องของ ผลกระทบนะครับของยาเสพติดใน ปัจจุบันนี้นะครับทีนี้ งานที่ครูจะให้นักเรียนทำนะครับก็คือให้นักเรียนเนี่ยสรุปนะครับจากคลิปวิดีโออันแรกนะครับว่า ในหัวข้อที่ครูกำหนดให้ว่า ลูกเสือเนตรนารีมีความคิดเห็นอย่างไรกับวิดีโอนะครับก็ให้นักเรียนสรุปมาคร่าวๆนะครับว่าในคลิปวิดีโอแรกเนี่ยนะครับนักเรียนได้รู้ถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับแต่จากที่คุณครูนะครับได้ ดูนะครับจากคลิปวิดีโอเนี่ยก็เห็นได้ว่าสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของยาเสพติดเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่ในเฉพาะ บุคคลที่อยู่ในกลุ่มแรงงานเท่านั้นแล้วนะครับ เยาวชนก็ถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญ ที่จะทำให้ ปัญหายาเสพติดเนี่ยยังคงอยู่นะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่เป็นผลพวง นะครับจากตัวของเยาวชนหรือผู้เสพนะครับมายังครอบครัวนะครับหรือมายังชุมชน นะครับจากการที่เก็บข้อมูลสถิติต่างๆของสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเนี่ยจะเห็นได้ว่า ผู้ที่เสพยาเสพติดก็จะมีอายุลดลงเรื่อยๆทุกปีและมีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการ ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจึง มีความสำคัญนะครับที่จะต้องให้ความรู้ข้อมูลเป็นสถิติ นะครับเพื่อเป็นทำให้พวกเราเนี่ยได้ตระหนักถึงปัญหาของยาเสพติดนะครับ ต่อไปนะครับครูก็จะมีคลิปวิดีโออันนี้เป็นโทษของยาเสพติดนะครับก็ ฤทธิ์ยาเสพติดก็อย่างที่ครูได้เคยบรรยายไปแล้วนะในคลิปตอนที่หนึ่งของประเภทยาเสพติดนะครับว่ามีกี่ประเภทนะครับทีนี้โทษของยาเสพติดแต่ละประเภทนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งเป็นคลิปวิดีโอของคณะวิทยากรนะครับที่บรรยายเกี่ยวกับ ปัญหายาเสพติด นะครับก็เดี๋ยวให้นักเรียนได้รับชมได้เลยนะครับ
เอาละหลายคนพ่อแม่ส่งมาเรียนหนังสือ ไม่เอาฐาน ครูก็สอน ไม่เรื่องโน่นไปตามป่าช้าบ้างไปสะพานบ้าง อะไรเกิดขึ้นคนคราวนี้ลองดูเลย ชีวิตของคนที่ชอบไปมั่วสุมกับสะพาน ดมกาวดมทินเนอร์ อะไรเกิดขึ้นดูเลยเลย สมองถูกทำลาย ถาวรแล้วเขาไม่รู้ อันนี้คือคนไข้ที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา เป็นแบบนี้เลย นี่ขนาดรักษาหายนะ หายแล้วได้เท่านี้ ถ้าเราอนาคตเราไปเสพยาแล้วเป็นแบบนี้เธอลองดูว่าอนาคตเธอจะเป็นไง ศาสนาทุกศาสนาสอนหมด คนนี้ ขนาดจับแก้ว ใส่ปากยังใส่ไม่ได้เลยครับ สมองถูกทำลายเหมือนคนไปโรคพาร์กินสันไปแล้ว เธอดูสิเห็นไหมมือสั่นแงบๆๆๆเลย ลองดูนะ เวลา เสพติดยาแล้วไม่ได้ยาที่เขาเรียกว่าลงแดงมันเป็นยังไงลงแดงดูดิ ฟัง มันทรมานมาก ลองดูนะ นี่แหละคือคนที่อาการลงแดงหมอเจอมาเยอะแล้ว รักษาคนมาหลายพันคนแล้ว มันทรมานไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ต้องการยา อยากได้มากขึ้นมากขึ้นเสพมากขึ้นติดมากขึ้นเป็นอย่างเงี้ย
หนาว บางครั้งก็ร้อน หนาวหนาวหนาวเรื่อย แขนขานี่แทบจะขาดไปเลย รู้ว่าไม่มีอะไรจะปวดเท่านี้อีกแล้ว
ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย
จนถึงทุกวันนี้มีคนมากมาย
ถ้าตกเป็นทาสของยาเสพติดเป็นอย่างนี้หมด
ตกเป็นทาสยาเสพติด ทุกๆนาทีจะมีคนเสพยาเสพติดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและเพิ่มขึ้น นี่คงเป็นเพราะเมื่อเริ่มเสพในระยะแรก พวกจะช่วยให้พวกเขาคลายความปวด ลืมความเครียด หลุดพ้นไปจากความทุกข์ใดๆในโลก แต่หลังจากนั้นสิ่งที่ทุกคนจะได้รับเหมือนเหมือนกันคือความต้องการที่จะเสพยานั้นอีกเรียกร้องกระวนกระวายต้องการมากขึ้นเสพมากขึ้นติดมากขึ้น วนเวียนบีบรัดเป็นวงที่แคบเข้า จนเมื่อถึงจุดที่เป็นขีดสุดของร่างกายความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัสก็จะตกแก่พวกเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ทรมานครับ มันเจ็บปวด
มันทรมานที่สุด
อย่างที่ไม่เคย
นี่เขาเรียกว่าดัดดิบ
ไม่มีใครช่วยเราได้ครับ
หักดิบเลยหยุดยาเลย
มัน เจ็บปวดเกิน
จับขังเดียวเลย
ที่ที่สุด
สิงคโปร์ก็ใช้วิธีนะ
ของตัวเราเลย มันเป็นสิ่งที่ชั่วร้าย
วัดไม้เสียบนครศรีธรรมราชก็ใช้วิธีนี้
มันเป็นสิ่งที่มืดมน
หมอเคยรักษาที่นั่นมาแล้ว เอาคนทดลองไม่ได้ คนเราเนี่ยนะสมองที่พระเจ้าให้สุดยอด ศูนย์รวมของการรับรู้เคลื่อนไหวความคิดอารมณ์สุนทรีอยู่ในสมองหมด เซลล์มากกว่าแสนล้านเซลล์ จับคนทดลองไม่ได้ เอาหนูตะเภามาทดลอง จับหนูมาป้ายหางสีแดง แล้วให้หนูตัวเนี้ยมันกินยาบ้าแทนเราแอมเฟตามีน จริงๆหนูมันก็ไม่อยากกินเราบังคับให้มันกิน เสร็จเรียบร้อยก็จับใส่กรง จับเวลาครับ ในขณะที่เวลาผ่านไป ยาบ้าถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือดของหนูลองดูนะ หนูปกติจะกลายสภาพเป็นหนูบ้าทันทีเลยครับ เอาแล้วกูเริ่มบ้าแล้วมึงเฮ้ยกูเริ่มบ้าแล้วเริ่มบ้าแล้วเริ่มบ้า เดี๋ยวเราจะจับหนูดีอีกตัวหนึ่ง ใส่ไปในกรงหนูบ้า เธอลองดูนะ ไอ้หนูบ้าเจอหนูดีมันเป็นยังไงนี่หนูดีมาแล้วครับ ไอ้หนูบ้าเจอหนูดีมันไล่กัดหนูดีเลยไอ้หนูดีบอกกูมาดีกูมาดีกูมาดีไอ้หนูบ้าบอกก็กูบ้าแล้วกูบ้าแล้วกูบ้าแล้ว มันก็กัดกัน นี่แหละเป็นเหตุผลทำไมคนบางคนเวลาบ้ายาบ้าจึงปาดคอเด็กได้ ทำไมลูกฆ่าพ่อแม่ได้นี่แหละ ยาบ้ามันกระตุ้นประสาททำทุกอย่างได้หมด นี่คือแอมเฟตามีนคือยาบ้าที่มนุษย์เสพกันทุกวันเนี่ย มาดูต่อไปอีกตัวหนึ่งเฮโรอีนเป็นยากดประสาท กดยังไงเอาโถแก้วมา นี่เตาไฟฟ้า เพิ่มอุณหภูมิเข้าไปให้เตาไฟฟ้านี่ร้อน เอาประหลอดมาวัด ความร้อนขึ้นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบองศาไปเรื่อย พอถึงหก เจ็ดสิบองศาร้อนพอแล้ว จับหนูหางสีน้ำเงินใส่ไปในโถแก้วครับลงเลยครับ มันโดนเลยครับ เจ้า แม้สัตว์เดรัจฉานยังมีสัญชาตญาณที่พระเจ้าให้มาให้เอ็งหนีภัย มันกลัวมันร้อนมาเจอปุ๊บมันโดดหนีเลยครับเห็นไหมแม้แต่หนูยังรู้เลยว่าอะไรดีอะไรไม่ดี จับไอ้หนูตัวนี้ฉีดเฮโรอีนเลยครับ ในขนาดเท่าที่มนุษย์ฉีดกันนี่แหละห้ามิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลพอฉีดไปปุ๊บมันก็ไปบล็อกสมอง แนะทำลายสัญชาตญาณที่พระเจ้าให้มาหมด เป็นยังไง ดูหนูตัวนี้เลยครับ แทนที่มันจะโดดหนีมันโดดไม่ได้หรอกครับ มันคลานไปเรื่อยๆเหมือนกับทองไม่รู้ร้อนครับมันเหมือนไอ้นี่ไม่ร้อน ร้อนไม่ร้อนจริงไหม เราจะจับไอ้หนูตัวเนี้ยมันมาดูหางใหม่ทีหนึ่ง ร้อนขนาดนี้ทำไมไม่โดด เธอดูนะ จับหางหนูตัวนี้มาดูขามัน อย่าว่าแต่โดดหนีเลยแค่มันตั้งตัวตรงๆมันยังไม่ไหวเลยดูขามันดิ ขาพองไหมปากพองไหมแต่มันโดดไม่ได้ สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของมันมันจบสิ้นแล้วที่พระเจ้าให้มาถูกทำลายไปแล้ว เอาอีกตัวหนึ่งสารระเหยกาวทินเนอร์ที่มนุษย์ชอบดมกันวัยรุ่นชอบดม เอามาให้หนูดมครับ จับหนูดมกาวครับ หนูบอกกูซวยจริงๆเลยกูไม่อยากจะดมเท่าไหร่นึงดม อะไรเกิดขึ้นนี่ถ้าเกิดฝาเนี่ยนะมันเบามันกดโดดหนีไปแล้วมันหนักโดดไม่ไหว อ่ามันก็เริ่มดมอ้าวเฮ้ยกูมึนว่ะเฮ้ยมึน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  แล้วก็มึนมึนมึนชักแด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 กแล้วนี่ก็ตายตายในขณะที่ประสาทหลอนเลยนะครับ ตายในขณะที่ประสาทหลอน นี่แหละมนุษย์ บางอย่างมันลองได้บางอย่างไม่ลองไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นถามเถอะนะ โดดจากตึกใบหยกทาวเวอร์มาเนี่ยมันตายนะ ต้องไปโดดไหมครับ ต้องไปลองไหม ไม่ต้องลอง ยาเสพติดไม่ต้องลอง เสพเมื่อไหร่มันก็ติดเขาบอกมาทางไหน
ครับก็จบลงไปนะครับในคลิปวิดีโอที่สองนะครับเช่นเคยเหมือนคลิปวิดีโอ แรกนะครับก็ครูจะมี ให้นักเรียนได้สรุปนะครับในวิดีโอที่สองนะครับลูกเสือเนตรนารีมีความคิดเห็นอย่างไรกับวิดีโอนะจากวิดีโอที่เราดูในคลิปวิดีโอที่สองเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการบ่งบอกถึงโทษของฤทธิ์ยา เสพติดแม้ว่าเราไม่จำเป็นต้องลองนะครับ เราก็รู้ได้นะครับถึงพิษภัยของยาเสพติดเมื่อเราเสพแต่ด้วยเยาวชนวัยรุ่นนะครับอยู่ในช่วงเวลาที่อยากรู้อยากลองทั้งๆที่รู้ว่ายาเสพติดเนี่ยเมื่อเราเสพเข้าไปมันก็ทำให้เราติดและไม่สามารถที่จะเลิกได้ง่ายๆแต่ด้วยความคึกคะนองของวัยรุ่นของเยาวชนก็ทำให้เยาวชนที่ตกเป็นเครื่องมือของยาเสพติดเข้าไปพัวพันกับยาเสพติด ก็จะมีปัญหาเมื่อมีการรักษาปุ๊บมันก็ไม่สามารถที่จะหายได้เด็ดขาดนะมีโรคที่ตามมาอีกมากมายนะครับจากการทดลองกับหนูก็เห็นได้แล้วว่าสารเสพติดเนี่ยมีผลปฏิกิริยาต่อร่างกายนะครับของสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ก็ตามนะครับสำหรับในตอนที่สี่ในการ บรรยายอบรมโครงการ ลูกเสือต้านยาเสพติดนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะของโรงเรียนบ้านหนองสะแกครูก็จะ จบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว เราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะในการบรรยาย ตอนสุดท้ายนะครับคือตอนที่ห้านะครับก็เดี๋ยวจะได้พบกันเร็วๆนี้นะครับสำหรับ การบรรยายโครงการอบรมลูกเสือต้านยาเสพติดโรงเรียนบ้านหนองสะแกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับตอนที่สี่ก็ครูก็ขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับนักเรียนอย่าลืมนะครับให้นักเรียนได้สรุปนะครับทั้งสองคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ให้นำส่งพร้อมกับ ใบงานที่จะส่งในประจำเดือนสิงหานี้ด้วยนะครับก็ให้นักเรียนได้ศึกษานะและตระหนักถึงภัยปัญหายาเสพติดนะครับสำหรับครูก็ขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ